สวัสดีค่ะแม่บ้านจิงโจ้นะคะ วันนี้แม่บ้านจิงโจ้จะพาเพื่อนๆมาทำ เต้าฮวยสตรอเบอรี่ซอสนะคะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ แม่บ้านจะใส่น้ำลงไปหนึ่งถ้วยนะคะ อันนี้เป็นผงวุ้นนะคะ แม่บ้านใช้สามช้อนชานะคะ ก็จะแช่เขาไว้อย่างนี้ก่อนนะคะ ให้จะผงวุ้นให้เขาอิ่มน้ำก่อนนะคะ ให้เขา อืดขึ้นมานะคะ พองตัว ปิดเตา เราก็จะกวนไปให้เขาเดือดนะคะ ให้ผงวุ้นสุกดีค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ผงวุ้นละลายดีแล้วนะคะ แม่บ้านจะใส่นมลงไปนะคะ เป็นนมสดค่ะ หนึ่งถ้วย สองถ้วย ไม่ต้องให้เดือดมากนะคะ พอวุ้นละลายดีแล้วแม่บ้านจะใส่นมข้นลงไปนะคะ ใครมีเป็นครีมหรือว่าเป็นนมข้นจืดก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้แม่บ้านจะใช้นมข้นหวานไป ไปครึ่งถ้วยนะคะ ขอปิดไฟไว้ก่อนนะคะ ช่วงรอนม ใส่นมข้นหวานลงไปแล้วระวังอย่าใส่น้ำตาลลงไปเยอะนะคะ ให้ชิมดูก่อนถ้าใครชอบหวานมากหวานน้อยนะคะ เดี๋ยวมาหยอดใส่พิมพ์กันนะคะ อันนี้แม่บ้านจะใช้กระชอนกรองนิดนึงนะคะ เพื่อว่า น้ำเต้าหู้เขาจะได้เนียนๆนะคะ น้ำเต้าหวยเขาจะได้เนียนๆ ตัวนี้แม่บ้านจะใส่เต็มนะคะ เนียนกริบเลยค่ะ ถ้ากรอง ถ้าไม่กรองก็จะมี เป็น เป็นฟอง เป็นเศษวุ้นที่เขาละลายไม่หมดนะคะ ใส่นมข้นก็หอมดีนะคะ น่าทานดี หวานกำลังดี หวานปลาแล่มปลาแล่มนิดหน่อยค่ะ มาใส่แก้วสวยๆนิดนึง เห็นไหมคะ มืดตื้อเลย ไม่ใช่ professional เนาะ เป็นแม่บ้านนะคะ ดูกันไปแล้วกัน เดี๋ยววันหลังจะปรับปรุงให้นะคะ นี่แม่บ้านก็จะเหลือที่ว่างไว้สำหรับแต่งหน้าเขานิดนึงนะคะ เศษวุ้นหล่น ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่สวย เอาออกก่อน โอเค เนี่ยค่ะ ก็หน้าตาประมาณนี้ เดี๋ยวเรายกไปแช่เย็นกันนะคะ แล้วเราจะมาดูกันตอนเขาเซตตัวนะคะ
And I will try to find something else to help keep you stable.
ค่ะ อันนี้ก็จะเห็นว่าเต้าฮวยของแม่บ้านเซตตัวแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาแต่งกันนะคะ อันนี้เป็นซอสสตรอเบอรี่ที่แม่บ้านทำไว้แช่เย็นไว้นะคะก็จะใส่ไปข้างๆนะคะ ชอบมากก็ใส่มาก ชอบน้อยก็ใส่น้อยนะคะ
Are you sure this is the right place? Yeah. Jackson's mechanic. Could indicate a strong technical aptitude or
อันนี้เป็นเนื้อสตรอเบอรี่ เนื้อสตรอเบอรี่ล้วนๆเลยนะคะ แม่บ้านไม่ได้ใส่แป้งไม่ได้ใส่อะไรเลย ก็ต้มเขาให้นิ่มใส่น้ำนะคะ ก็ใส่น้ำตาลไปนิดนึง นี่ค่ะ
Jefferson Jackson, right? People call him Jess. Ooh, catchy. Uh, well, my name's Barry Allen. This is
แต่งเขาด้วยสตรอเบอรี่สดนิดนึง
It's a small, newly formed agency.
นี่ค่ะ เสร็จแล้ว